ทำไมแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ที่ขายในประเทศไทย ล้วนแล้วแต่ผลิตจากประเทศจีน แล้วต้นกำเนิดของแต่ละแบรนด์มาจากที่ไหน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับอาจจะมีหลายๆที่ได้พูดถึงกันไปแล้ว ตั้งแต่ช่องเรายังไม่เปิดนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เลยขอหยิบยกมาพูดกันบ้าง ถ้าหากใครสังเกตนะครับพักหลังๆมานี้จะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ที่ขายในประเทศไทยนะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนแล้วแต่ผลิตในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เกิดใหม่หรือว่าแบรนด์ที่ดังแล้ว ซึ่งเราจะขอมองย้อนไปในช่วงปี เก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเริ่มผลิตอย่างกว้างขวางในประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐ ในช่วงนั้นนะครับก็มีการเคลื่อนย้ายฐานการผลิตไปยังไต้หวันและประเทศต่างๆ เพื่อให้มีฐานการผลิตที่เหมาะสม และมีความพร้อมด้านแรงงานรวมถึงเทคโนโลยี จนมาถึงปี สองพัน อุตสาหกรรมการผลิตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่ประเทศจีน ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจจีนกำลังเข้าสู่ยุคเฟื่องฟู และมีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด ตามนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจจีนตะวันตก ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจด้านคอมพิวเตอร์นะครับได้ตั้งฐานการผลิตอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ หางโจว และเจียงซู แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นนะครับเศรษฐกิจของจีนพัฒนาด้วยความรวดเร็ว ทำให้อัตราจ้างแรงงานเพิ่มสูงขึ้น ทำให้กลุ่มกิจการด้านคอมพิวเตอร์นะครับเบนเข็มมาลงทุนในมหานครฉงชิ่ง ซึ่งค่าย เอช พี ของสหรัฐนะครับ เป็นค่ายแรกที่เข้ามาลงทุนตั้งฐานการผลิตคอมพิวเตอร์ การเปิดฉากนี้นะครับทำให้มหานครฉงชิ่ง ถูกจับตามองมากขึ้นในวงการธุรกิจคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และทำให้มีการลงทุนจากค่ายอื่นๆตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Acer Toshiba asus รวมถึงบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์และชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์อย่าง Foxconn ที่ผลิตอุปกรณ์ให้กับ Apple และบริษัทอื่นๆนะครับ โดยในปี สองพันสิบสี่ ชงชิ่งนะครับสามารถผลิตโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้ที่ หกสิบเอ็ด ล้านเครื่อง ของจำนวนการผลิตคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ถือว่าคอมพิวเตอร์ หนึ่งในสามนะครับผลิตมาจากฉงชิ่ง ซึ่งนอกจากโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับที่ฉงชิ่งยังมีการผลิตโทรศัพท์มือถือถึง เก้าสิบห้า ล้านเครื่อง จอภาพ สิบสาม ล้านเครื่อง เครื่องพิมพ์ สิบหก ล้านเครื่อง เครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ต หนึ่งร้อย ล้านเครื่อง เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ สิบ ล้านเครื่อง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นๆ อีกกว่า สองร้อย ล้านชิ้น ในปี สองพันสิบสี่ โดยมีบริษัทประกอบคอมพิวเตอร์และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง แล้วสินค้ากลุ่มโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะครับ ผลิตที่จีนจะมีคุณภาพหรือไม่ ซื้อมาแล้วได้มาตรฐานหรือเปล่า สำหรับการผลิตอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ต่อให้มาจากจีน แต่ว่าแต่ละแบรนด์นะครับ ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพ รวมถึงมาตรฐานการผลิตที่ดีเยี่ยม เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าจะผลิตที่ไหนก็มีคุณภาพและมาตรฐานเดียวกัน เพราะสินค้ามาจากแบรนด์นั้นๆ บางแบรนด์นะครับ ถึงกับต้องส่งตัวแทนเข้าไปควบคุมคุณภาพของโรงงาน โอ อี เอ็ม ที่ตนจ้างผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐานตามต้องการ เพราะหากรักษามาตรฐานการผลิตได้ไม่เทียบเท่ากับประเทศต้นทางหรือว่าต้นกำเนิดนะครับ เมื่อผู้บริโภคซื้อไปแล้ว ก็อาจจะขยาดในคุณภาพและไม่ซื้อโน้ตบุ๊กแบรนด์นั้นๆอีกต่อไป ในยุคหลังๆ การซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ต่างๆ ควรดูคุณภาพของตัวเครื่องมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสเปค วัสดุงานประกอบ รวมถึงใช้งานแล้วมีปัญหาหรือไม่ หากมีปัญหาจะมีการรับประกันจากตัวแบรนด์ยังไงบ้าง รวมถึงบริการหลังการขายของแต่ละแบรนด์ ซึ่งชื่อเสียงของแต่ละแบรนด์นะครับ ถ้าใครเคยทำธุรกิจจะรู้ว่าสร้างได้ยากมากๆนะครับ แต่ว่าทำลายได้ง่ายมากๆ และถ้าเขาไม่ดีจริงนะครับ คงดำเนินธุรกิจมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ และการพัฒนานวัตกรรมของอุตสาหกรรมการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ในประเทศจีน ก็มีการให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากสินค้าเหล่านี้นะครับกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลก และมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนแต่ละแบรนด์นั้นจะมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนบ้าง ทาง neotech thailand นะครับก็จะขอยกตัวอย่างมาแต่ละแบรนด์เลยนะครับ ขอเริ่มตั้งแต่แบรนด์ asus หรือ asus Tech Computer ต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวัน ซึ่งนอกจากจะผลิตโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ยังผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ โดย Product Notebook ของ asus นะครับ ในรุ่นเด่นๆ ก็จะมี asus ZenBook asus ProArt asus TUF Gaming asus VivoBook และโน้ตบุ๊ก flagship Gaming อย่าง asus อาร์ โอ จี แบรนด์ต่อมานะครับนั่นก็คือแบรนด์ Acer หรือ Multitech ซึ่งแบรนด์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดที่ไต้หวันเช่นกัน โดยโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปของ Acer นะครับตัวเด่นๆ ก็จะมี Acer Swift Acer Aspire Acer Spin Acer TravelMate รวมถึงแล็ปท็อป flagship ที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ไม่ว่าจะเป็น Acer Nitro Acer Predator แบรนด์ต่อมานะครับนั่นก็คือแบรนด์ Apple ซึ่งมีต้นกำเนิดจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา โดยแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กที่เด่นๆนะครับของทาง MacBook นั่นก็คือ MacBook Air และ MacBook Pro แบรนด์ต่อมานะครับนั่นก็คือแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวัน ซึ่ง Product Notebook เด่นๆของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักในเรื่องของ Notebook Gaming G Series รวมถึงปัจจุบันนะครับก็มี เอ็ม เอส ไอ Cyborg แต่โน้ตบุ๊กซีรีส์อื่นๆของ เอ็ม เอส ไอ ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Classic Series สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป S Series ที่เน้นการพกพาตัวเครื่องเบาบาง แบรนด์ต่อมานะครับนั่นก็คือแบรนด์ เอช พี หรือว่า Hewlett Packard ที่มีต้นกำเนิดมาจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา โดย Product Notebook ตัวหลักๆของ เอช พี นะครับ จะมี เอช พี Essential เอช พี Pavilion เอช พี Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เอช พี Victus Gaming และตัว flagship นะครับจะเป็น เอช พี Omen แบรนด์ต่อมานะครับนั่นก็คือแบรนด์ Fujitsu โดย Product Notebook นะครับรุ่นเด่นๆก็จะมีรุ่น Lifebook ซึ่งผู้ผลิตโน้ตบุ๊กสัญชาติญี่ปุ่นรายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Sony หรือว่า Toshiba ก็เหมือนจะไม่มี Product ใหม่ๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กแล้ว ส่วนอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนั่นก็คือแบรนด์ Dell ที่มีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกา โดยโน้ตบุ๊กรุ่นเด่นๆจาก Dell นะครับก็จะมี Vostro Alienware Gaming Laptop G Series Flagship Gaming Laptop และ Dell Chromebook และอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนั่นก็คือแบรนด์ Lenovo ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ซึ่ง Product Notebook ของ Lenovo นะครับก็จะมี Lenovo ThinkPad Lenovo แอล โอ คิว Lenovo Yoga Lenovo IdeaPad Gaming และ Flagship นะครับจะเป็นตัว Lenovo Legion ส่วนหลังจากนี้นะครับสำหรับ แล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กแต่ละค่าย จะมีการย้ายฐานการผลิตหรือไม่ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ ทวีความรุนแรงมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ค่ายนะครับก็เริ่มมองหาฐานการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีของแบรนด์ตัวเองที่ประเทศอื่นไว้ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินเดีย ฟิลิปปินส์ ซึ่งทางแบรนด์ Apple นะครับ ก็เคยมีการเจรจาเรื่องฐานการผลิต MacBook ในประเทศไทยด้วยเช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neotech Thailand อย่าลืมวันนี้